ฮัลโหลสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งสวนพ่อเนาะว่าพ่อท่านปลูกอีหยังแหน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อันดับแรกที่เพิ่นปลูกนั่นก็คือกล้วยนะทุกคนกล้วยนี่เพิ่นก็ปลูกอ่าประมาณ สามถึงสี่ ภูแล้วปลูกโคตรหลายตัดประมาณงวดหนึงก็ประมาณ สามคันรถซิ่งเนาะอันนี้อ้ายเฮาเพิ่นว่าโอ้กล้วยนี่มันใหญ่แฮงก็บ่ไหวแล้วไปจมจะค่อยแหน่เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันอย่างต่อไปเนาะอันนี้ก็เป็นหมักเพชรเนาะทุกคนหมักเพชรนี่ก็ปลูกก็บ่หลายนะพอได้ปิดเช้าปิดแลงซั่นซะเออ นี่ก็เป็นสวนยางพาราเนาะยางพาราก็ประมาณ สามพัน ปลายแล้วก็ปลูกได้ประมาณ สาม ปีเนาะสวนยางพารานี่นะปีหน้าก็ขีดแล้วแหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมเทิงสวนยางเนาะบอกเลยว่าโคตรงาม อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะทุกคนหน่อไม้นี่ก็ปลูกสามชนิดเนาะหน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้ไผ่จีนแล้วก็อ่าหน่อไม้บงหวานเนาะทุกคนหน่อไม้ ตอนนี้เราก็ได้มาเซาเมื่อยที่สวนหน่อไม้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งอย่างใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดนั่นก็คือน้องป่าที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะทุกคนเฮ็ดบ่ทันแล้วบอกเลยว่าน้องนี่น้ำโคตรใสไปตาอาบขนาดนะทุกคนน้องป่าประเทศก็ประมาณ สามถึงสี่น้องเนาะปลูกอ่าสิปล่อยป่าก็หลายชนิดอยู่เดียวคลิปวิดีโอหน้าก็สิพาทุกคนมาปล่อยป่าเด้อทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นคันคูฝ้ายเพิ่นเฮ็ดฝ้ายเนาะฝ้ายนี่ก็น่าจะปล่อยป่าอยู่คันคูก็บักใหญ่ๆเด้อทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกล้วยเนาะนี่เนาะกล้วยจากสวนเราเองเนาะทุกคนบอกเลยว่าตัดงวดหนึงเนี่ยโอ้โหโคตรหลายนะสามคันรถซิ่งพุ่นน่ะใส่รถใหญ่ก็ประมาณเต็มอีปีดพุ่นแหละอันนี้ก็คือเขาใส่รถใหญ่แล้วเนาะบอกเลยว่าโคตรหลาย อันนี้ก็เป็นหน่อจากสวนเราเองเนาะหน่อโลละ ห้าพันกีบนะทุกคนเออโคตรงามอ่ะหน่อเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องกับหน่อไม้ไผ่จีนเด้อทุกคนเด้ออ่าโลละห้าพันกีบผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหมักเพชรจากสวนเราบอกเลยว่างามแฮงเฮาไปปิดเองเนี่ยได้หมักเพชรนะโคตรงามทุกคนเลย